วันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ วันอาทิตย์นะครับ ฝนตกอยู่สะพาน 5 ถนนพระราม ถนนสะพาน 5 นะครับ ฝนตก ตอนนี้นะครับ ฝนตกเดินตากฝนไปแล้วนะครับ ถนนจันทน์นะครับ วังหนึ่งรอบฮิตถนนจันทน์นี่ครับ ไปแล้วนะครับ ฝนตก ฝนตกผิดฤดูนะครับ ฤดูแล้งฝนตกนะครับ โอ้โห รถไม่มีเลยนะครับ รถไม่มี โอ้ ตอนนี้กางร่มเลยนะครับ กางร่ม ฝนตกนะครับ น้ำนองเลยนะครับ สะพาน 5 ถนนจันทน์นะครับ เขตสาทร อันนี้เซียนหวยนะครับ เซียนหวย เซียนหวยลาวหวยไทยเลยนะครับ อากาศฝนตกนะครับ ก็แรงมากเลยนะครับ น้ำนองเลยนะครับ ตากฝนนี่ก็เปียกเลยนะครับ กรุงเทพมหานครฝนตกวันนี้นะครับ ชุ่มฉ่ำไปทางกรุงเทพเลยนะครับ ล้างมล ล้างฝุ่นนะครับ ล้างฝุ่นละออง รถไปแล้วนะครับ ไม่รู้เขาว่าฝุ่นอะไรนะ ลืมแล้ว